สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับยายธรเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิมาโซเลเรื่องอ้อยคั้นน้ำพี่น้อง อ้อยคั้นน้ำปีนี้เดือนเมษาอันนี้ปลายเดือนเมษาพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเดือนมีนาเมษาพี่น้องเอ้ยอ้อยขาดตลาดพ่อค้าแม่ค้าที่เขาเจ้าคั้นน้ำอ้อยขายควักหาอ้อยกันว่าสันว่าสันเขาเจ้าจมกันแซวแซวพี่น้องว่าเป็นหยังอ้อยคือมาหายากค้าขายในอากเนี่ยในยากกันแซวซะเป็นหยังอ้อยคือขาดตลาดพี่น้องฮู้บ่เดี๋ยวนี้ตลาด อ้อยคั้นน้ำ มันเกิดอะไรขึ้นแม่ตาตอนนี้สวนยายธรเด้อพี่น้องเด้อตะปลูกอยู่นี่กับว่าท่านขายเด้ เขาโทรมาลูกค้าก็โทรมาอยากได้พันธุ์อ้อยน้ำยายธรไปปลูกพะนะยายธรก็ว่ายังบ่ท่านย้ายมันยังไม่โตสะดอกโอ้เฮ็ดจังไดพี่น้องคือวิกฤตคักแท้ในกลุ่มอ้อยนะพี่น้องเขาก็เจ้าก็โซเลแล้วก็ญาติอ้อยกันมานึ่งพึ่งผืดอยู่ว่าเป็นหยังอ้อยคือขาดตลาดอืมห้างที่ดีบัดนี้พอรู้จับจุดแต่ว่าว่างปีกายปีก้อนเนี่ยมันยังอังอยู่เด้ คนปลูกหลายคนขายน้อยบาทที่นี่เขาเจ้าพ่อปลูกหลายบาทมันขายบ่ได้เขาเจ้าก็เลยสต็อป หยุดการขายไปหลายๆเจ้าเลยแต่ว่าพอค่าน้ำคั้นอ้อยบัดนี้ เขาแบบว่าคนกำลังสิกินติดแล้วเอออ้อยมันนึกบ่ยากแล้วคนขายขายอย่างเดียวบ่มีเวลาปลูกบัดที่นี่พี่น้องก็เลยบ่มีอ้อย support เจ้าของ มันก็เลยเฮ็ดให้อ้อยตลาด อ้อยขาดตลาดเดี๋ยวนี้มาเนาะ สองหนึ่งปีถึงสองสามปีข้างหลังนี่อ้อยคั้นน้ำคือว่าหายากคือว่าแพงตะกี้ก็ยังว่าบ่ขาดเอาปานนี้ไหมพี่น้องปีนี้อีหยังวะ อ้อยมาขาดกระดอกกระเดี่ยแท้ละพี่น้องนี่นะโอ้ยบ่ธรรมดาเด้นะนี่แต่ยายธรเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งค่ะว่า เป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะว่าซ้ำใดแล้วอ้อยของยายธรก็ได้เนาะพี่น้องเนาะมาอัปเดตมาเว้าเรื่องอ้อยโอ้ย วิกฤตหนักมากค่ะพี่น้องปีนี้ก็ได้อ้อยเนาะอ้อยอึดอ้อยขาดแห้งค่ะค่ะ ไปสิพายางไปเบิ่งอ้อยตอนนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งป่าอ้อยของยายธรตอนนี้มันก็ยังไม่พร้อมขายแล้วอ้อยของยายธรตอนนี้ได้สี่เดือนแล้วเด้อพี่น้องได้สี่เดือนแต่ว่าตอนนี้บ้านยายธรฝนบ่ตกเลยเบิ่ง เบิ่งขี้ดินเนี่ยพี่น้องแห้งแทงแรงอยู่ น้ำก็แห้งไหลบ่แห้งบาดที่นี่น้ำใดตัวนั้นของยายธรเนี่ยไม่มีน้ำอยู่ใต้พิภพแล้วพี่น้องต้องอาศัยน้ำประปาหดเอาค่ะพี่น้องลองเหี่ยวลองบ่อค่ะพี่น้องเห็นไหมสองแถวนี้ก็จะเป็นไอ้สีสำโรงหนึ่งสองอันนี่ยายธรปลูกบ่หลายเพราะว่าการตลาดสักชักสิจะเริ่มตันเอาไปมาบ่ปลูกไว้หลายขาดตลาดยังว่าพี่น้อง สีสำโรงหนึ่งก็จะเป็นสิงคโปร์สายน้ำผึ้งก็จะเป็น อันสายน้ำผึ้งปักใต้สองแถวนี่พี่น้องเอาสิผ้ายานแล้วก็สิเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะสายน้ำผึ้งปักใต้แล้วก็ ดำเมอริชาร์ดนี่พี่น้องเอายางละแถวสันๆหัวทางนี้เหี่ยวๆนี่ก็ได้โอ้ยเป็นตะซีโตนค่ะพี่น้องอันนี้ก็สิงคโปร์โบราณเหี่ยวแห้ง กำลังสิไล่หดอยู่ค่ะพี่น้องน้ำประปาส่วนอันนี้ก็ เบลลี่พุดเดอร์อินพี่น้องเบลลี่พุดเดอร์ทั้งหลังนั่นก็เป็นอาเคศูนย์สามค่ะส่วนทางนี้ก็จะเป็นสุพรรณหนึ่งนี่สุพรรณหนึ่งโอ้งามเลยพี่น้อง มาใหม่มาแรงเด้ออ้อยนี่เบิ่งแต่ก่อนนะพี่น้องนี่สุพรรณหนึ่งเด้อนี่นะ สองแถวไปนี้ก็จะเป็นสุพรรณหนึ่งแล้วก็สิมาไอ อันเหลืองมาเลย เหลืองมาเลยพี่น้องนี่ กำลังจะขันแม่นมีฝนมีน้ำมันยืดป่องเลยเด้พี่น้องทางนี้ก็จะเป็นสุพรรณห้าศูนย์ ไปจนฮอดพุ่นก็จะมีหยวนเจียงแล้วก็แดงมาเลแล้วก็ หันละพี่น้องประมาณนี้เด้อนี่เห็นบ่ อ้อยยายธรตอนนี้เขาเจ้าก็โทรมาทุกวันยายธรซื้อพันธุ์อ้อยไปปลูกแน่โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องว่าพุ่นก็อยากขายอยู่แต่อ้อยใหญ่บ่ทันก็ยังว่า นี่ทายยามมาแรงนี่โตนอ้อยกับลิโตนอ้อย ปลูกบ่หลายน้ำล่ะพี่น้อง ปลูกไม่เยอะด้วยมันก็เลยแบบว่า มันก็เลยแบบ เพื่อที่ท่านก็คิดว่าพันอ้อยนี่สิตันแล้วนะแต่ว่าก็ยังมีคนโทรมาบัดถึงเป็นยังไงบ้านนี้อ้อยขาดช่วงบ่ตะกี้ยายธรปลูกอยู่พุ่นนะพี่น้องเดี๋ยวยายธรจะหันกล้องไปหน่อยตะกี้ยายธรปลูกอยู่ไฮนี่แล้วก็ไฮพุ่น แล้วก็ตรงตรงหลังบ้านยายธรปลูกมาหมดเลยพี่น้องนี่แล้วยายธรโละจากหันละค่ะพี่น้องมาไว้ มาไว้ทั้งนี้มันก็เลยมันก็เลยขาดช่วง นี่แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งอยู่ทางหลังพุ่นค่ะยายธรก็โละแล้วมันก็เลยแบบโอ้เสียดายดีเนาะตรงนี้มันหลุ่มมันต่ำแห้งค่ะพี่น้องยามฝนมันล่มแม่ยายธรก็เลยหยับมาไว้หยับมาไว้ตรงนี้ให้นี่มันสูงกว่าหมู่เนี่ย เนี่ยตรงนี้พี่น้องเลยมาปลูกพันธุ์เขาเฮ็ดพันธุ์เขาขายแล้วก็เลยเสียพื้นที่ไว้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะวิกฤตแห้งเนี่ยค่ะพี่น้องอ้อยยายธรก็แห้งยังบ่ทันพร้อมขายนี่แม่นี่ล่ะ อีกกี่ทาฝนพุ่นละแต่ว่าทาซ้ำนี่เนาะพี่น้องทาฝนมานี่หูยสัตว์ดกดวกขึ้นเลยได้นี่พี่น้องเห็นบ่ สี่เดือนนี่ ถ้าใส่แต่ว่าใส่ปุ๋ยตั้งแต่ได้เดือนกวนเด้พี่น้อง สองเดือนสามเดือนเพิ่นใส่ปุ๋ยอยู่ไหมนี่ล่ะเอาวิกฤตคักเด้อค่ะเด้อผู้ใดมีอ้อยคั้นน้ำกับปันปันเพิ่นไปปลูกเด้อพี่น้องปันกันรักษาไปเพราะยำเนิ่มทางที่ดียายธรมาผู้ใดขันคิดจะคั้นน้ำอ้อยขายปลูกเองดีกว่าค่ะพี่น้องปลูกเองไม่จังบ่ได้แลนหาซื้อน้ำผู้อื่นเนาะ นี่ค่ะ